สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling แล้วก็พี่น้องที่เข้ามารับฟัง เฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์โสพลนะครับผมก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องใช้เวลานี้สงบใจ อธิษฐานกับพระเจ้าก่อนนะครับสักพักหนึ่งนะครับเมื่อพี่น้องอธิษฐานเสร็จแล้วก็มาเปิดดูวิดีโอนี้ต่อนะครับผมจะ ได้ นำเรื่องราวมาแบ่งปันกับพี่น้องนะครับเวลานี้ใช้เวลาอธิษฐานส่วนตัวกับ พระเจ้านะครับ พี่น้องครับผมหยุดวิดีโอไม่ได้นานนะครับวันนี้จอแปลกสักนิดหนึ่งนะครับผมเองมีโอกาสมาเยี่ยม พี่น้องของอาจารย์วรัญญาที่ประจวบนะครับนะก็เลยทำให้ รายการวันนี้ก็ออกช้านะครับก็ขออภัยพี่น้องด้วยนะครับพี่น้องครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับนะปัญญาจารย์ได้หนุนใจให้เราใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิตให้ดีครับ ให้มองสิ่งต่างๆอย่างรอบคอบทั้งด้านที่ดีแล้วก็ด้านที่ไม่ดีเพราะปัญญานั้นดีกว่าสิ่งมีค่าที่มีอยู่ในโลกนี้นะครับเพราะว่าปัญญานั้นให้ชีวิตแก่เจ้าของและก็ปัญญาเนี่ยนะครับที่คนที่มีปัญญาที่รู้จักกับพระผู้สร้างและยอมรับน้ำพระทัยของพระผู้สร้างนะครับคือพระเจ้าเนี่ยก็จะช่วยให้เขายอมรับสิ่งที่พระเจ้าทรงวางขอบเขตของชีวิตไว้แม้เราไม่รู้อนาคตสักคนหนึ่งครับแต่เราก็จะใช้ชีวิตที่ดีเสมอๆเพราะพระเจ้าจะท้าทายให้เราดำเนินชีวิตที่ดีครับเพราะว่าในเบื้องปลายนั้นพระเจ้าทรงสัญญาว่าคนที่เชื่อวางใจในพระองค์ก็จะได้รับพระพรจากพระองค์เจ้าโดยเฉพาะยิ่งชีวิตนิรันดร์ในแผ่นดินสวรรค์นะครับ วันนี้ครับพี่น้องครับเราจะเรียนรู้อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้ที่เราเองมักสงสัยว่าในบางครั้งว่าเอ๊ะทำไมนะเหตุร้ายจะต้องเกิดขึ้นกับคนดีและทำไมคนเลวจึงมีชีวิตยืนยาว แม้ปัญญาจารย์ไม่ตอบเราได้ชัดเจนนะครับแต่ท่านก็มีคำเตือนแก่เราแน่ๆครับวันนี้เรา อ่าอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันก่อนนะครับ ปัญญาจารย์บทที่เจ็ดข้อสิบห้าจนถึง ข้อ สิบแปดนะครับเนื้อความมีดังนี้ครับข้าพเจ้าเห็นสิ่งเหล่านี้ทั้งสิ้นในชีวิตอนิจจังของข้าพเจ้าคือมีคนชอบธรรมพินาศในความชอบธรรมของเขา และมีคนอธรรมมีชีวิตยืนยาวในการอธรรมของเขา นะครับ อย่าทำตัวชอบธรรมเกินไป และอย่าอวดฉลาด เหตุใดเจ้าจะทำลายตัวเองเสียเล่า อย่าอธรรมเกินไปและอย่าทำตัวเป็นคนเขลา ทำไมเจ้าจะไปตายก่อนเวลาของเจ้าเล่า เป็นการดีที่เจ้าจะยึดคำเตือนนี้ไว้เออ และไม่ปล่อยมือจากอีกคำเตือนหนึ่ง เพราะว่าผู้เกรงกลัวพระเจ้าจะพ้นจากทั้งสองเรื่อง พี่น้องครับ วันนี้ปัญญาจารย์ได้ ชี้อีกประเด็นหนึ่งครับที่สำคัญให้เราได้ตระหนักนะครับถึงความจริงที่เรามองเห็นใน โลกนี้นะครับปัญญาจารย์บอกว่าข้าพเจ้าเห็นสิ่งเหล่านี้ทั้งสิ้นในชีวิตอนิจจังของข้าพเจ้า คือปัญญาจารย์เห็นคนชอบธรรม พินาศในความชอบธรรมของเขา และก็มีคนอธรรมครับ กลับมีชีวิตยืนยาวในการอธรรมของเขา เราก็จะเห็นนะครับว่า สิ่งเหล่านี้ที่ปัญญาจารย์พูดเนี่ยก็เป็นสิ่งเดียวกันกับที่เราเห็นแต่ปัญญาจารย์กลับดึง เรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็ คิดไตร่ตรอง เราเองก็มีคำถามเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับทำไมคนดีถึงได้ตายนะครับใช้คำว่าพินาศนะครับซึ่งในข้อที่สิบเจ็ดเนี่ยท่านปัญญาจารย์ได้พูดถึงหมายถึงความตายนะครับก็คือคนดีต้องตาย แล้วตายในการทำดีของตนเองด้วย แต่คนเลวครับหรือคนชั่วร้ายเนี่ยกลับยังรอดชีวิตแล้วก็รอดชีวิตเนี่ยนะครับมีชีวิตยืนยาวในความชั่วร้ายของเขาด้วยจนกระทั่งเขาตายจากโลกนี้ไปเขาก็ยังชั่วร้ายครับ และบางคนครับ กลับมาในบั้นปลายชีวิตของเขากลับมามีชื่อเสียง เป็นคนดีด้วยเงินอธรรมที่เขามีและเขาก็ใช้เงินอธรรมที่เขามีนั้นทำให้เขาเป็นที่ยอมรับได้ นะครับในโลกนี้ที่มีความบาปครับก็จะเป็น เช่นนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นปัญญาจารย์เมื่อมองดูสิ่งนี้เนี่ยท่านจึงมีคำแนะนำที่บอกเราครับเราอาจจะฟังดูแล้วเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ขอให้เราไตร่ตรองดูนะครับแต่ผมเชื่อว่าเมื่อเราฟังปัญญาจารย์อธิบายแล้วเนี่ยเราคงจะรู้ว่าเออมันเป็นจริงตามนั้นจริงๆนะครับพระอาจารย์บอกว่าอย่าทำตัวชอบธรรมเกินไปและอย่าอวดฉลาด เหตุใดเจ้าจะทำลายตัวเองเสียเล่า อย่าทำตัวชอบธรรมเกินไปอย่าอวดฉลาดครับ เราอาจคิดว่าโอ้โหต้องคงความชอบธรรมไว้นะครับ ไม่ได้หรอกเรื่องอย่างนี้ฉันยอมไม่ได้นะครับซึ่งผมเองก็เห็นด้วยนะครับ นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องใคร่ครวญดีๆครับถึงความปลอดภัยของเราเองด้วยนะครับเราต้องไม่บุ่มบามใจร้อนนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยทุกเรื่องครับมีหนทางและยิ่งเรามีพระเจ้านะครับจะทรงนำทางเราได้เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะคงความชอบธรรมไว้ให้เราใช้เวลาอธิษฐานเพราะเราต้องเผชิญกับคนที่ ดุร้ายหรือชั่วร้ายนะครับเขาอาจจะทำร้ายเราได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องกลัวเขาหงอนะครับนะแต่เราจะทำอย่างมีสติปัญญานะครับผมยกตัวอย่างอันหนึ่งซึ่งผมคิดว่าพอจะเปรียบได้ ใกล้ๆกับคำที่ว่าอย่าชอบธรรมจนเกินไปเช่นเวลามีคนหนึ่งขับรถนะครับเขาอยู่เลนขวาสุดครับ แล้วก็มีรถที่ขับตามหลังเขามาคนขับรถตามหลังเขานะครับนะก็ตามหลังมา ติดๆนะครับนะก็ทำให้คนขับรถข้างหน้าเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดเพราะขับมาใกล้เกินไปแล้วบางคนยังบีบแตรไล่รถคันหน้าด้วยทั้งๆที่เลนอื่นมีก็ไม่แซงไปวิ่งไปนะครับโดยเฉพาะยิ่งเวลารถคันหน้าอยู่ทางเลนขวาสุดนะครับเขาทำอย่างนี้เพราะเขาต้องการยืนยันว่ารถช้าเนี่ยนะครับเขาเป็นฝ่ายถูกต้องรถช้าเนี่ยควรจะไปวิ่งทางซ้าย นะครับไม่ควรจะวิ่งทางขวาเพราะฉะนั้นเขาก็เลยหงุดหงิดใจในเรื่องนี้นะครับนะ ผมตีความว่าเขาชอบธรรมเกินไปคือยึดติดกับกติกามากเกินไปแซงไปก็หมดเรื่องหมดราวไม่ต้องไปทะเลาะกันครับคันหน้าก็เหมือนกันบางครั้งเมื่อเจออย่างนี้เขาก็เลยไม่ยอมหลบซ้ายก็ยังยืนยันจะวิ่งทางขวาอยู่นะครับแม้คันหลังจะกระพริบไฟใส่เขายังไงนะครับแล้วก็ในที่สุดทั้งคู่ต่างถือสิทธิ์ความถูกต้องของตัวเองและบางครั้งเกิดไปเจอคนโมโหร้ายเข้าด้วยกันทั้งคู่ก็ น่ากลัวจริงๆครับอย่าชอบธรรมเกินไปนะครับการออกไปต่อสู้การเรียกร้องอะไรหากใช้สันติวิธีเจรจาที่ชอบธรรม นะครับนะยอมกันคนละครึ่งทางไม่ต้องไป ทำสิ่งที่รุนแรงต่อกันหรือใช้วิธีทางกฎหมายได้ก็จะดีที่สุดครับแต่ก็ให้เราใช้อาอาการอธิษฐานและขอพระเจ้าช่วยเราสร้างสันติและหาทางยุติเรื่องในทางที่ดีให้ได้นะครับ ปัญญาจารย์มีอีกคำหนึ่งครับที่เตือนเราตรงนี้ก็คืออย่าอวดฉลาดคือเราอย่าถือว่าเราได้เปรียบ เราเก่งกว่าเราจัดการเขาได้และหลายคนก็เกิดการกระทำที่รุนแรง ต่อเรานะครับนะจนอาจจะเกิดความพลาดพลั้งเสียชีวิตไปได้ข้างใดข้างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตระหนักให้ดีครับปัญญาจารย์ถามว่าเหตุใดเจ้าจะทำลายตัวเองเสียเล่า <coughs> ขณะเดียวกันครับปัญญาจารย์ก็เตือนอีกด้านหนึ่งอย่าอธรรมเกินไปอย่าทำตัวเป็นคนเขลานะครับคือหมายถึงว่าใช้ชีวิตผิดๆใช้ชีวิตในความชั่วร้ายนะครับนะก็เป็นเรื่องเดียวกันครับนะแทนที่เราจะใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตแล้วกลับทำผิดบาปแล้วก็เราก็คิดว่า บ้านเมืองนี้กฎหมาย จับเราไม่ถึงหรอกแต่อย่าลืมครับมีพระเจ้าพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพและเราหนีพระองค์ไม่พ้นแน่ถ้าพระองค์จะทรงลงโทษเรานะครับบาปของเราเต็มขนาดหรือยังถ้าถึงที่แล้วพระเจ้าจะ ลงโทษเราแน่ๆนะครับปัญญาจารย์ถามประโยคเดียวกันครับทำไมเจ้าจะไปตายก่อนเวลาของเจ้าเล่านะครับเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นคำเตือนที่ปัญญาจารย์สรุปไปว่าเป็นการดีที่เจ้าจะยึดถือคำเตือนนี้ไว้เออ และไม่ปล่อยมือจากอีกคำเตือนหนึ่งก็คือทั้งคน ชอบธรรมกับคนอธรรมนะครับเพราะว่าผู้เกรงกลัวพระเจ้านั้นจะพ้นจากทั้งสองเรื่อง นะครับ พี่น้องครับดังนั้นปัญญาจารย์จึง ดีครับนะตีความไว้ว่าอย่าใช้อย่าทำตัวเป็นคนอวดฉลาดอย่าทำตัวเป็นคนโง่เขลาเพราะว่าสิ่งนี้จะทำให้เราพลาดพลั้งแล้วมันเสียใจ เอาคืนกลับมาไม่ได้